เอ๊ะ ใครส่งข้อความอะไรมา กูโดนมาเมื่อกี้ ขอโทษนะที่ส่งมา เพราะกูกลัวตาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาวิตา อายุสิบสองชาวใต้ค่ะ หนูตายแล้ว ถ้าไม่เชื่อเข้าไปดู Google ถ้าได้รับจดหมายนี้แล้วส่งให้ครบห้าสิบคน ถ้าไม่ส่งหนูจะมานอนข้างคุณ มีเด็กคนนึงชื่อแฟรงค์ไม่ส่งภายในเจ็ดวัน เด็กคนนั้นตายแล้ว โดนรถทับลูกตาหลุด เชี่ย ตายภายในเจ็ดวันเลยเหรอวะ อืม ต้องส่งต่อให้เพื่อนละ จะได้ไม่ตาย
ไอ้ฟิล์มมึงส่งอะไรมาให้กูเนี่ย
เออนั่นดิมึงส่งอะไรมาวะ
อ้าวพวกมึงไม่เชื่อเหรอ
เชื่ออะไรจดหมายลูกโซ่ชัดๆเลยมึงส่งมาทำไมเนี่ย
จดหมายลูกโซ่คืออะไร
จดหมายลูกโซ่มันคือบางทีอ่ะคนเขาแต่งเรื่องเพื่อที่มาหลอกมึงบางทีอ่ะจดหมายลูกโซ่อะมันสามารถใช้มาหลอกเงินมึงได้ด้วยเว้ยถ้ามึงไปเชื่อเรื่องพวกเนี้ย
จริงนะถ้าเกิดมึงส่งต่อไปให้คนอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะเกิดความรำคาญก็ได้นะเพราะบางคนก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้น
เออ
จริงเหรอวะ
จริงดิ
เออ ไม่เชื่อมึงลองไปทำตามก็ได้ลองแบบไม่ส่งต่อดูดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเพราะพวกกูไม่เห็นส่งต่อก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
พวกกูก็ยังปกติดีทุกวันนี้
ก็ได้ก็ได้กูเชื่อก็ได้ ประเทศไทยร้อนชิบหายเลย เฮ้ยใครส่งข้อความอะไรมาหรือจะเป็นผู้ชายที่ฉันชอบนะ เอ้า ไม่ใช่ เอ๊ะ นี่มันข้อความลูกโซ่นี่ ตายภายในสามวัน อืม ลองไม่เชื่อดีกว่า ดูสิจะตายจริงไหม นี่ก็ครบสามวันแล้วนี่ ก็ไม่เห็นจะตายเลยไอ้พวกนั้นพูดจริงด้วย
อะไรเนี่ย
ที่พวกมึงบอกความนั้นเป็นจริงด้วย กูก็ไม่แชร์
อะไร
กูก็ไม่เห็นตายเลยภายในสามวันเจ็ดวันไอ้ไอ้จดหมายลูกโซ่อะ
อะไรอะไรอะไร เห็นไหมกูบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันแค่หลอกลวงขึ้นมา
ก็บอกแล้ว
ก็กูกลัว มันเรื่องความตายเลยนะเว้ย
โอ้มึงก็คิดดีๆก่อนดูดีๆก่อนที่ที่จะส่งอ่ะ
อย่าดุกันได้ไหม
ทำ ทำไมมึงเชื่อคนง่ายขนาดนี้ที่หลังอย่าไปเชื่ออะไรไร้สาระแบบนี้เลยเว้ย
ก็กูหัวอ่อนอ่ะงั้นคราวหน้ากูจะมาถามพวกมึงก่อนก็ได้
จริง
เออ
เออแค่นี้ก็ดีแล้วคนอื่นจะได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนไปนั่งส่งอะไรอีก
ทีหลังจะส่งอะไรให้ใครก็คิดดีๆก่อนแล้วกัน
ขอโทษละกัน
เออไป
เออแค่นั้นแหละไม่เป็นไร ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ได้ไหม
เฮ้ยมึงมีคนส่งจดหมายลูกโซ่มาว่ะเราต้องส่งต่อปะวะ
ส่งเลย
มึงกูกลัวตายอ่ะ
ลงเลยเดี๋ยวก็ตายหรอก
เฮ้ยเพื่อนพูดเรื่องอะไรกันอะเหมือนเรื่องที่กูโดนด่าเลย
พวกมึง
ว่าไง ทำอะไรกันอะ
มีคนส่งจดหมายลูกโซ่มาหากูอ่ะ
มึงส่งต่อยังอะ
ส่งไปแล้วมึงกูกลัวตายมากเลยกูอ่านแล้วกูกลัวตายอ่ะ
นี่นะจะบอกให้กูเพิ่งโดนด่าเรื่องนี้มาเลยมึงส่งไปก็เท่านั้นแหละไม่ตายหรอกกูก็โดน
มันไม่ตายใช่ไหมมึง
ไม่ตายถ้าเกิดกูตายกูกูไม่อยู่ตรงนี้หรอกค่ะ
มึงกูกลัว
อย่าไปกลัวเลยอย่าไปหยองใช่ไหม มึงเมื่อกี้มึงเพิ่งสนับสนุนเขาค่ะ เห็นไหมจดหมายลูกโซ่ก็อย่างนั้นแหละส่งไปก็ไม่ตายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยจริงไหม
นี่นะคะ การส่งจดหมายลูกโซ่เนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งให้คนอื่นอาจจะแบบอย่าไปหลงกลเหมือนคนพวกนี้นะคะ
แล้วก็การที่เราได้รับสารหรือว่าข้อความต่างๆมานะคะ ตอนที่เราได้รับมาเราควรที่จะอ่านแล้วก็คิดพิจารณาว่าสารเนี่ยมันเป็นข้อมูลจริงหรือว่าเป็นข้อมูลเท็จนะคะ ก่อนที่จะส่งออกไปให้คนอื่นค่ะ
เพราะว่าอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยหวาดกลัวหรือว่าแพนิคเหมือนกับพวกคนพวกนี้ได้ค่ะ แล้วก็ส่งต่อไปให้คนอื่น แล้วคนที่ไม่เชื่อเนี่ยก็จะเกิดความรำคาญว่าแบบจะส่งมาทำไมนักหนาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทางที่ดีควรที่จะพิจารณาแล้วก็คิดวิเคราะห์ให้ดีก่อนค่ะว่าควรส่งหรือไม่ควรส่งข้อมูลไหนเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อะไรที่เป็นจดหมายแบบนี้นะคะ ก็ไม่ควรส่งต่อแล้วก็ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับมันขอบคุณค่ะแล้วก็อย่าลืมบอกอธิบายคนที่ส่งมาด้วยนะคะ ว่ามันไม่ใช่ข้อมูลจริงแล้วก็อย่าไปส่งต่อด้วยนะคะ
บ๊ายบาย งั้นกูจะมาถาม เขาทำร้ายหนูอะ
Okay, you ready? Whatever it is, block it, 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 like that. What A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  มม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 มล็อกit it it like that. What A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  มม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 มล็อก it it like that.